นายหน้านะครับ 3%นะครับ 10 ล้านนี่ก็ประมาณ 300,000นะครับ เพื่อนๆค่านายหน้าประมาณ 300,000นะครับ ก็ลองดูกันนะครับว่ามีเพื่อนๆนะครับมีความสามารถในการประกาศขายบ้านหลังนี้ได้ไหมนะครับ ก็นะครับที่จอดรถนะครับ บ้านหัวโค้งนะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ไม่มีที่จอดรถนะครับ บ้านหัวโค้งนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับสำหรับการที่ไม่มีที่จอดรถนี้นะครับ นี่นะครับก็จอดกันอยู่นะครับ3คันนะครับ นี่ครับบ้านหัวโค้งนะครับ เห็นไหมครับจอดกันเป็นแถวเลยนะครับ3คันก็จอดกันอยู่นะครับ ก็ไม่มีที่จอดนะครับ ถือว่าไม่มีที่จอดนะครับ แต่ทำเลนะครับ ด้านหนึ่งก็ไปถนนโรงเรียนรัตนะนะครับ ไปหลังวัดโคกสะท้อนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ไปโรงเรียนพาณิชย์นะครับ ไปอำเภอนาบอนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เข้าตลาดสดนะครับ เพื่อนๆเอาเป็นว่านะครับ9.5 ล้านนะครับ มีค่านายหน้านะครับเพื่อนๆบ้าน6ประตูนะครับ บ้าน6ประตูนะครับ สนใจนะครับ ทักกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายหน้าหรือจะซื้อเองนะครับ ก็ทักกันมาเลยนะครับ